เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคงเดินหน้า เราคือคนขีดเส้น เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง เราคือผู้คนและการเดินทาง ประชาชนยังคง
อ้าวว่าไงครับสมุทรสาคร ไหนขอเสียงคนอยากเลือกตั้งหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนที่เคยเลือกพรรคก้าวไกลหน่อยแล้ว เหมือนเดิมไม่เคยมีเปลี่ยนเลยนะพี่น้องชาวสมุทรสาครเนี่ยน่ารักยังไงน่ารักยังไงปรบมือดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีแล้ว วันนี้ดีใจเหลือเกินครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้มาช่วยหาเสียงให้กับเบอร์สอง คุณโต้ชาวรินทร์ มาตามหาชัยชนะให้เขา มาขอคะแนนและขอความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องเป็นครั้งที่สอง เพราะครั้งแรกเคยมาในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเมื่อปีหกหกบอกว่ามีเลือกตั้งใหญ่มีสสอยู่สามเขตสามคนไอ้สสสามคนนี้อายุยี่สิบแปดหมดเลยมันมาดึงปีของหัวหน้าอายุไปเกือบครึ่ง ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แต่ต้องมาช่วย บอกเมื่อกี้เดินมาบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้เองอายุเท่าไหร่แล้ววะมันบอกสามสิบ แต่พี่น้องสมุทรสาครบอกไม่เป็นไร เด็กแต่ตั้งใจทำงานไม่ว่าให้โอกาสชนะมาทั้งสามคนสามเขตแลนสไลด์ครับพี่น้องครับ บัญชีรายชื่อมาเป็นอันดับหนึ่งถึงถึงทิ้งพรรคอันดับสองพรรคลุงสองเท่าเองครับพี่น้องครับ วันนี้เลยบอกต้องมาปราศัยหาเสียงให้กับเบอร์สองพอดูประวัติทำการบ้านก่อนลงพื้นที่ก็นั่งคิดดูว่าจะทำยังไงให้เขาชนะได้ปรากฏว่าไม่แน่ครั้งนี้อาจจะเป็นการปราศัยที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในการหาเสียงทั้งชีวิตของผมมาจริงๆอยากจะใช้เวลาอยู่กับท่านนานๆแต่ถ้าท่านบอกว่าโอเคให้เวลาสองนาทีจะขายเบอร์สองยังไงผมก็ต้องเรียนกับพี่น้องไว้อย่างนี้ว่าจังหวัดอย่างสมุทรสาครเป็นจังหวัดเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทยผมทำการบ้านก่อนลงพื้นที่บอกอะไรที่ทำให้จังหวัดสมุทรสาครนอนไม่หลับก็นั่งไล่ดูปรากฏเป็นเรื่องบ้านช่อง เป็นเรื่องเคหะ เป็นเรื่องที่อยู่อาศัยที่นี่แย่ที่สุดในประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดได้อันดับที่เจ็ดสิบเจ็ดเรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องที่อยู่อาศัยทั้งทั้งที่เป็นจังหวัดที่มีเศรษฐกิจรุ่งเรืองเป็นศูนย์กลางประมงเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ ปรากฏผมก็มาดูว่าพี่โต้ของผมนี่ประวัติจะเป็นยังไงมาทั้งชีวิตแกดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยมาครับพี่น้อง เคยสร้างบ้านให้คนอยู่มาพัฒนาบ้านให้คนอยู่มาทำเฟอร์นิเจอร์ให้ชีวิตให้คนอยู่มาถ้าสิ่งที่ท่านทำทำให้ท่านนอนไม่หลับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยแย่ที่สุดในประเทศไทยมันอยู่ที่นี่คุณเอาพ่อบ้านพ่อเมืองที่มีประสบการณ์เรื่องการสร้างบ้านพัฒนาบ้านทำเฟอร์นิเจอร์พัฒนาให้มันอยู่ขึ้นอย่างนี้ ดีไม่ดีครับพี่น้องครับ แล้วดูต่อเฮ้ยอบจนี่งบประมาณมันเยอะนี่ว่าไหนดูที่ว่างบเคหะกับงบชุมชนมันเท่าไหร่คำตอบคือสิบหกล้านครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นถ้าปัญหาที่อยู่อาศัยเคหะชุมชนมันแย่ที่สุดในประเทศไทยคุณก็เอาคนที่มันเก่งเรื่องเคหะชุมชนแล้วเพิ่มงบไปสักสองสามเท่ายี่สิบเท่าไปเลยอย่างนี้แค่นี้สมุทรสาครดีขึ้นแน่นอนครับพี่น้องฟันธง สองนาทีพอดี ผมกลับบ้านได้แล้วใช่ไหม ให้ผมกลับบ้านเลยป่ะ แต่สองนาทีเมื่อกี้ซื้อไม่ซื้อ เลือกไม่เลือก หนึ่งกุมภาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นไปเลือกกันให้ถล่มทลายชนะแน่นอน เบอร์สองชนะแน่นอนถ้า ถ้าพี่น้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง และทำอย่างที่พี่น้องเคยทำให้ผมไม่ผิดหวังมาแล้วคือการออกไปใช้สิทธิ์กันเยอะๆ แต่แพ้แน่นอน ถ้าพี่น้องไม่ออกไปใช้สิทธิ์ ผมทราบดีว่าเลือกตั้งสองครั้งมันไม่เหมือนกัน พอเลือกตั้งแบบปีหกหกระดับชาติไปใช้สิทธิ์กันเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะมีเลือกตั้งล่วงหน้ามีเลือกตั้งข้ามเขตมีเลือกตั้งข้ามประเทศ คนใช้สิทธิ์เยอะแต่พอมาเป็นเลือกตั้งท้องถิ่นเหลืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เรามีโอกาสแพ้ครับพี่น้องถ้าเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วภายในสองนาทีปัญหาสมุทรสาครอันดับหนึ่งของประเทศไทยเรื่องเคหะชุมชนพัฒนาบ้าน คนที่เก่งเรื่องเคหะชุมชนพัฒนาบ้านคนนี้ทำมาทั้งชีวิต งบประมาณเคหะสิบหกล้านเราจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อยยี่สิบเท่ายังทำได้เลยในในช่วงเวลาสี่ปี ถ้าพี่น้องอยากมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีบ้านที่ถูกพัฒนาอาศัยให้มันดีขึ้นบ้านที่มันเหมาะที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่ตัวเล็กตัวน้อยพ่อแก่แม่เฒ่าต่างๆนานาพัฒนาได้อันนี้หน้าที่ของอบจโดยตรงคนที่จะทำหน้าที่นี้ดีที่สุดในประเทศไทยคือพี่โตชาวรินทร์ของผมคนนี้ครับผมไม่ได้เฮียแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องฟังแล้วช่วยเอาการหาเสียงที่สั้นที่สุดในชีวิตของผมสองนาทีเมื่อกี้ไปบอกต่อเยอะๆในสมุทรสาครให้คนเข้าใจว่าจะมีงบมาพัฒนาที่อยู่อาศัยเคหะชุมชนทำให้บ้านมันดีขึ้นด้วยคนที่มีความเป็นมืออาชีพอยู่ณตอนนี้ ภายในสองนาทีบอกไปเรื่อยๆว่าหนึ่งกุมภากาหมายเลข หนึ่งกุมภากาหมายเลข หนึ่งกุมภากาหมายเลข ครั้งสุดท้ายเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วขอดังๆหนึ่งกุมภากาหมายเลข แล้วส่งคุณโต้ชาวรินทร์เป็นนายกอบจคนต่อไปของทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
และนี่คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพิธาด้วยนะครับ